ก็ยังชั่วเลยอย่างนี้จะได้รู้สักทีไง
นะครับนะครับ
ไปเลยไหมครับคุณหมอครับ
ไปแล้วครับ
หลังจากคุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้ว คุณซูโม่กิ๊กของเราก็จะขอลองตรวจกันละครับ แต่ก่อนอื่นต้องทำการเปลี่ยนชุดกันก่อนครับ
เริ่มต้นเป็นไงบ้างครับคุณหมอครับ
ครับเดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะครับวิธีการทำนะครับก็เราจะใส่สายเนี่ยนะครับผ่านทางจมูกก่อนที่จะใส่ก็จะใส่
ครับ
ยาชาซึ่งเป็นเจลลี่เนี่ยนะครับเข้าไปทางจมูกก่อนนะครับ
ครับ อื
อ๋อครับ
ม มันจะชาไปถึงไหนครับคุณหมอครับ
ชาชาเฉพาะช่วงจมูกเนี่ยนะครับ
อ๋อแค่นั้นเองฮะ
อ๋อ
ช่วงแค่นี้นะครับ
อ๋อครับ
แล้วลงไปในลำ
แล้วก็จะลงแล้วก็จะลงไปในคอนะจากนั้นจะลงไปในหลอดอาหาร
หลอดหลอดอาหารนี่นะฮะ อ๋อครับ
คุณติ๊กจะต้องช่วยช่วยหมอกลืนสายลงไปนะ
กลืนด้วยฮะช่วยกลืนด้วยช่วยกลืนด้วยนะกลืน
นะช่วยกลืนช่วยกลืนสายลงไปนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ด้วยนะ
นะครับแล้วสายจะลงไปในหลอดอาหารได้ลงไป
อ่า
ครับ
ในกระเพาะอาหารนะครับนะครับ
อ๋อครับครับครับ
อืมได้ได้ครับ
นะครับแล้วเราจะให้น้ำคุณติ๊กทานนะครับเพื่อที่เราจะดูว่าระหว่างที่คุณคุณติ๊กเนี่ยดื่มน้ำเนี่ยคุณติ๊กนะฮะ
คุณกิ๊กนะคุณกิ๊กฮะ
ดื่มน้ำเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ดูซิว่าการบีบตัวของหลอดอาหารเป็นยังไง
อ๋อครับครับ
นะครับนะเดี๋ยวเริ่มต้นเลยนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะถ่าย
ครับ
เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็จะเริ่มทำการตรวจกันละครับ ซึ่งก่อนอื่น คุณหมอต้องทำการฉีดยาชาที่เป็นเจลลี่เข้าไปทางจมูกของคุณกิ๊กซะก่อน จากนั้นก็ค่อยๆสอดสายยางเข้าไปทางจมูก ซึ่งคุณกิ๊กก็ต้องทำการช่วยกลืนสายยางนี้ด้วยครับ
นิดนึงนะครับนิดนึงนะครับเปลี่ยนนิดนึงนะครับจะนิดนึงจะผ่านตรงนี้ไปจ้ะ โอเคครับโอเคนะครับช่วยก้มหน้านะครับตอนนี้ให้ขอก้มหน้านะครับเอาคางชิดอกเลยนะครับ คางชิดอกเลยนะครับอย่างนั้นนะครับดีครับตอนนี้ช่วยช่วยกลืนหน่อยนะครับ นะครับช่วยกลืนสายลงไปนะครับช่วยกลืนไปเรื่อยๆนะครับก้มอีกนิดนึงครับเดี๋ยวจะจะไม่ได้สำลักนะครับ อ่าดีมากครับดีมากครับ นอนเลยนะครับตอนนี้นอนเลยนะครับ
แต่ก็นอนนะฮะนอน
ค่อยนอนนะครับ นะครับ
อืมอืม
จะรู้สึกแปลกๆหน่อยนะครับ
เข้าไปประมาณเท่าไหร่นะครับคุณหมอฮะ
เข้าไปประมาณหกสิบห้าเซนฮะ
หกสิบห้าเซนติเมตรนะครับก็พยายามประมาณสองไม้บรรทัดสองไม้บรรทัด เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้
ดูบนจอนะครับ
ครับดูบนจอครับคุณหมอครับกราฟขึ้นมาแล้วครับ
ครับ กราฟขึ้นมาแล้ว
ท่านผู้ชมครับมีกราฟขึ้นมาแล้วนะครับ
หลังจากนั้นคุณหมอก็จะค่อยๆดึงสายยางออกมาเรื่อยๆ เพื่อหาตำแหน่งของหูรูดกระเพาะอาหารว่าอยู่ถูกที่หรือไม่นั่นเองครับ
เห็นไหมครับว่ากราฟมันลงมานะครับกราฟลงมาแสดงว่า
แสดงว่าอะไรครับ
หูรูดของคุณกิ๊กเนี่ยอยู่ที่อยู่ในช่วงอกนะครับ
ครับ
โดยปกติมันควรจะอยู่ในช่องท้อง
อ๋อนี่คุณกิ๊กอยู่ช่วงอก
นะครับ เดี๋ยวจะให้ดื่มน้ำ
ดื่มน้ำ
เพื่อที่จะดูว่าการบีบเวลาที่เวลาดื่มคุณกิ๊กดื่มน้ำเนี่ย
ครับ
การบีบตัวหลอดอาหารเป็นยังไงนะครับและหูรูดทำงานเป็นยังไง
ครับ ครับ
นะครับ
คราวนี้คุณกิ๊กจะต้องทำการดื่มน้ำครั้งละ ห้าซีซี เพื่อที่คุณหมอจะดูว่าในขณะที่ทำการกลืนนั้น การบีบตัวของหลอดอาหารและการทำงานของหูรูดเป็นปกติดีหรือไม่ และเพื่อผลการตรวจที่แม่นยำประกอบกับที่ต้องดูหลายจุดด้วยกัน คุณกิ๊กเลยต้องทำการกลืนน้ำแบบนี้ถึง สิบห้า ครั้งเลยทีเดียวครับ
นะครับเดี๋ยวนะครับจะเอาสายออกนะครับ
จะเอา
คุณนะครับจะเอาสายออกนะเสร็จแล้วครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับ
แสงออกแล้วเหรอครับ เสร็จแล้วอ่าเรียบร้อยแล้ว นี่ดึงง่ายเลยนะครับ จริงๆแล้วท่านผู้ชมทางบ้านที่ยังไม่เห็นตั้งแต่ทีแรกเนี่ยอันนี้คือใส่ยาชาไว้นะครับ นี่ฮะใส่ยาชาไว้เรียบร้อยแล้ว
เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บครับคุณหมอแต่ว่า
ไม่เจ็บนะครับ
ชามันมันมันกึกกักกึกกักไหม
ตอนช่วงที่แบบเข้าตอนแรกก็อาจจะแบบรู้สึกว่าเอ๊ะมันไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ย
ตอนแรก มันไปถึงไหนแล้วฮะ
ก็ตรงแถวคอคอเนี่ยจะแบบว่ามันเราจะรู้สึกได้เยอะแต่พอเลยคอไปแล้วไม่รู้สึกอะไรแล้วผมคุณหมอวิเคราะห์ไหมอย่างของผมนี่คือตัว
ตาตรงคอ ครับ ไม่เสร็จครับ ความดันความดันหูรูดเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับนะการปิดเปิดของหูรูดก็ปกตินะครับ
ปกติครับ ครับครับ
การบีบตัวของหลอดอาหารก็ปกติเพียงแต่ว่าความแรงของการบีบตัวเนี่ย
บีบ
บีบค่อนข้างจะเบามีโอกาสที่จะเป็นกรดไหลย้อน
มีโอกาส
นะครับ นะมีโอกาส
ครับมีโอกาส
นะครับที่จะให้ทราบมาแน่แน่ชัดว่าเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยก็จะต้องมีใส่สายอันหนึ่งซึ่งเล็กๆกว่านี้นะครับสายเส้นเล็กๆนะครับผ่านทางจมูกนะครับ
ครับ ครับ
ลงไปอยู่ในหลอดอาหารนะครับทิ้งเอาไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยที่สายนี้จะต่อเครื่องกับคอมพิวเตอร์เล็ก
หย่อนส่วนไหนลงไปฮะคุณหมอฮะ
จะเล็กจะเล็กกว่า
ๆนะหย่อนสายนี้หย่อนส่วนนี้ลงไป
หย่อนส่วนนี้ลงไป
นะครับ
อ๋อแล้วแล้วเราเรา
นะครับ แล้วสายนี้ก็จะติดอยู่กับเครื่อง
กับเครื่องนี้
เรื่องนี้
นะการทานอาหารนี่ปกตินะครับ
อ๋อเหรอฮะ
จะผิดปกติเมื่อคนมาพบเห็นแค่นั้นเอง
แล้วเรา ใช่
ยี่ยี่สิบยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อที่จะเป็นตัว record ว่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมีมีกรดขึ้นมาในหลอดอาหารบ่อยแค่ไหน
ครับ เอาเช็คกรด
นะเช็คกรดตัวนี้เป็นตัววัดกรดทีนี้อีกอันหนึ่งนะครับถ้าเผื่อเราไม่อยากจะเอามีสายห้อยมาเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ครับ
เราก็จะเป็นแคปซูลซึ่ง
โอ้โห
นะครับ
วิอันนี้อันนี้ยาวอ่ะคุณหมอ
อันนี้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 ไม่ใช่นั่นนะอันนี้ก็จะเป็นแคปซูลซึ่งเวลาเราส่องกล้องเข้าไป
ครับ
นะครับส่องกล้องเข้าไปแล้วตรงปลายนี้จะมีคลิปอยู่นะครับมีคลิปเล็กๆมีตัวรับเซ็นเซอร์เล็กๆเนี่ยเรา
ครับ
ครับ
จะคลิปเข้าไปในหลอดอาหารนะครับ
แล้ว
แล้วก็ทิ้งเอาไว้ในหลอดอาหารนะครับเอาตัวนี้ออกตัวนี้เป็นตัวนำเข้าไปนั่นเอง
โอ้
อันนี้คาไว้
นึกว่า
อันนี้คาไว้อันนี้ไม่ได้คานะอ๋อ
นึกว่า พา พาทั้งบล็อกไอ้นี่เลย
อ๋อ เอาไปพร้อมกับกล้องส่องไงที่ที่เรา
อ่าใช่ครับ
อ่า
เคยเห็นใช่ไหมที่
อ่า
อ่า
เขาส่องลงไปใช่ไหมคุณหมอฮะก็เอานี้ลงไปด้วยแล้วก็ไปคลิปไว้
ใช่ครับครับ คลิปไว้คลิปอันนี้เสร็จแล้วประมาณเจ็ดวันถึงสิบวันมันจะหลุดไปเองแล้วก็จะถ่ายไว้
ครับ
นะฮะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณหมอคุณหมอสุริยะจักรภาคนะฮะขอบคุณครับคุณ
ขอบคุณครับสวัสดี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 ครับ
ขอบคุณมากครับคุณหมอครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดกลับบ้านขอบคุณครับคุณ
สวัสดีครับเปลี่ยนชุดได้เลยครับครับสวัสดี
บายขอบคุณมาก
หมอครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลทุกสาขาความเชี่ยวชาญของเราเพื่อดูแลคุณ